มาสำรวจใบเสมา อายุนับพันปีนะ นี่คือองค์พระใหญ่ พระนอนที่เขาอังคาร ใหญ่มาก พามาไหว้พระทำบุญ เดี๋ยวเราพาไปสำรวจใบเสมาอายุพันปีนะ อยู่ข้างหน้าเรา วัดนี้ก็สร้างมานานแล้วนะ ประตู เดี๋ยวพาไปดู นี่คือใบเสมา ยุคทวารวดี พบที่วัดนี้ มีพระพุทธรูปเป็นกำแพงแก้วของพระอุโบสถนะ จิตรกรรมฝาผนังในภายในโบสถ์นะ ฮะ อันนี้โบสถ์ เป็นโบสถ์เก่า โบสถ์สถาปัตยกรรมที่แห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบนี้ มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะเจ๊ ใบเสมาก็มี อายุหลายพันปีเลย นี่คือใบเสมายุคทวารวดีนะ ที่ค้นพบที่ วัดเขาพระอังคาร อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ น่าจะเป็นใบเสมายุคนั้น ยุคทวารวดี มีทั้งหมด 9 สวยนะ ยุคก่อนเมืองเขมรเรืองอำนาจ แต่นี่มีรูปคนนะ ใบเสมาเนี้ย ยุคทวารวดี ก่อนเมืองอาณาจักรขอมเรืองอำนาจยุคนี้มีก่อนขอม ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ โบสถ์ที่ มีลักษณะพิเศษ ที่เดียวในประเทศไทย ไปไหว้รอยพุทธบาทนู้น ข้างบน ฮะ ต้นโพเหรอ ที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทจำลอง บนเขาอังคาร ร้อนมากเลยเนาะ เอ้า ห้ามจุดธูปเทียน วิวบริเวณโดยรอบนะ สวยนะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ อยู่ที่เฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ อากาศร้อนนะ พระอุโบสถสถาปัตยกรรมแบบทวารวดี หาดูได้ที่นี่ที่เดียว ศาลาสถาปัตยกรรมของจีนก็มีนะ แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลย จุดข้างหน้าคือปากปล่องภูเขาไฟนะ ภูเขาไฟพระอังคาร นี่คือจุดปากปล่องภูเขาไฟ ลูกภูเขาลูกข้างหน้า วิวสวยมาก แต่อากาศร้อนไปนิดนึง เขาอังคารมันใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้ใครมาทำนาในนี้วะเนี่ย
มีด้วยเหรอ
นู่นน่ะ
มันเป็นเขตนาเดะ เหมือนนาตีนเขานะ
เออ
นี่ไง ปากปล่องภูเขาไฟอยู่ลูกนี้แหละ
เหรอ
นี่ลูกข้างหน้าลูกเล็กๆ เป็นภูเขาที่ใหญ่มากเลยนะเขาอังคารใหญ่กว่าเขาพนมรุ้งด้วย ข้างหน้านั่นคือเขาหลุบเลยเนาะ ภูเขาไฟเหมือนกันแต่เป็นเขาหลุบ ตำหนักเสด็จปู่วิริยเมฆ เจ้าที่ประจำเขาอังคาร เราจะไปสักการะท่านนะ เขานี้มีสิ่งลี้ลับเยอะ มาแล้วก็ต้องสำรวม ตำหนักเสด็จปู่แห่งเขาอังคาร มีใบเสมา 3 ใบ ใบเสมายุคทวารวดี ทางขวาเป็นพระพุทธรูป เจ้าพ่อประจำเขาอังคารนะ เป็นใบเสมาที่สมบูรณ์เนาะนี่ สมบูรณ์มากเลย ปิดทอง ค้นพบที่นี่ที่เดียว ไปแล้วค่ะ